สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พบกับช่องสาวพรเขมราฐนะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวเช้ากินมาเบิ่งกันว่าเฮาเฮ็ดหยังแต่ว่าที่เฮ็ดแล้วแหละ
เฮ็ดหยังบัดนี้
<coughs> ลาบหมูจ้า ลาบหมูยุดเนาะทุกคน น้ำก็เพิ่นอาบกันอย่าว่ากันเด้อทุกคน ตื่นมา ก็เลยมาเฮ็ดลาบหมูสู่เด็กๆกิน เน้นใส่มันเน้นใส่ เดี๋ยวเอาขัวหมูให้สุกก่อนเนาะ แล้วก็ ค่อยอันนี้ ค่อยมาปรุงกัน
อันนี้ลาบหมูสูตรใดนี่
อ๋อสูตรร้านเจ๊พรจ้ะเจ๊พรเขมราฐจ้ะ
คิดค้นเองบ่
เอ๊ะคิดคนเอง สูตรไผสูตรมันนะพี่น้อง สูตรข่อยก็สิแบบ ด่วนๆ อันนี้เข้าไปให้มาลวกให้มันสุกกันนะ อันนี้ เห็ดหลายเนาะทุกคนเพราะว่าสิแบ่งไปให้ร้านบ้านนั้นนำ บ่เคยเห็ดหลายปานนี้เด้ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดเยอะเพราะว่า เฮ็ดเพื่อร้านนำเนาะทุกคน น้องอีกอยู่อีกบ้านหนึ่ง นึ่งข้าวเหนียวกิน คิดอยากกินแบบเป็นใส่หลายๆเนาะทุกคน ใส่ลายนางหลาย น้ำรส ชุบ ใส่ลายนางหลาย เดี๋ยวให้มันสุกกันเนาะ เอาไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง อย่างเยอะ เดี๋ยวให้ตับมันสุกกัน จริงๆอ่ะนางอ่ะมันสุกมาแล้วเนาะทุกคนแต่ว่ามันอัน เอาใส่ มันสุก ที่จะสุกแล้วแหละ เนาะทุกคนเดี๋ยวเรา มาปรุงกัน จัดปรุงกันก่อนอื่นเราก็จะใส่ พริก แต่บักนาว สิพ่อบ่บุ เอาเผ็ดเนาะ ใส่พริกนะทุกคน เผ็ดจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อย ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วไอ้ซื้อมาด้วยทุกคนไม่ได้คั่วเอง เพราะไม่มีเวลาจะคั่วใส่หลายๆมันจังอัน ยังขนหอม ใส่ฝาไทยจังหน่อยนะทุกคน
หอมมาก
หอมปะหอมกว่าขวดนะ
หอม
อุ้ยหอน เดือดเดือดเดือด เอาอูมามิเอาล่ะสุรสเบิดบ่
บ่มี
เอา เว้ยโตไปซื้อสุรสดิ
เข้าห้องน้ำไม่ยอมออกมา
ขาดสุรส ยังมันตกสวมหรอบ่
บอกเข้าไปบอกตนเลยจังซี่เลย
เวลาใส่งานแล้วแล่นของน้ำติ
นี่จ้า
แต่ว่าใส่ฝาไทยมันก็แทนสุรสได้อยู่นะทุกคน อือหือ ไอ้แม่บอกไป
ใช่ นั่นแหละ เอาอะไรอีกปะล่ะ
ฮะ ขาดแต่อูมามิอันน่ะคือจังนานว่ามันมีอยู่ ใส่น้ำกระเทียมดองจักหน่อยนะทุกคน สูตรไผสูตรมัน สูตรไผใส่จักหน่อย บักนาว บักนาวลงไป นาวก็บ่มีน้ำ ลูกละห้าบาททุกคนเอ้ย อาจจะบ่เปรี้ยวเพราะมันเบิดแค่นี้ ที่แรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดหลายนะทุกคนก็เลยเออเฮ็ดเพื่อน้องนำ พอดีหยุดหยุดตรงกัน น้ำมันบ่มีต้องบีบ เอาเยอะๆมันน่าสิเปรี้ยวอยู่ดอกประมาณ อุ้ยหอนดีค่ะ นี่ คน อย่างเยอะ ฟึบ ฟึบ ชิมมันกันนะ ขาดเปรี้ยวเหมือนเดิมว่าแล้ว
ผมสมใส่ชูปะล่ะ
จริงๆมันอร่อยแล้วได้เนี่ย
ทำสมใส่ชูปะล่ะ
ว่าแล้วว่าแล้วโอ้ย น่าว่าแล้วมันสิขาดเปรี้ยว ใส่อูมามิตามหลังเนาะทุกคน
หรือว่าลองไปทำบันนั้นมีบักนาว
ฮะ มันแพงมันบ่ค่อยมีแพงมาขาย ร้านไอ้บุ้มก็เขาบ่ได้ขายหลายมื้อละ นี่
อืมข้ามบักนาวอะ
นะ น้ำส้มสายชูมันก็บ่แม่นแล้วเขาว่ามันน้ำมะนาวขวดอะสิพอแม่นอยู่
น้ำบักนาวขวดละ
น้ำมะนาวขวดบ่มีติ
เซเว่นเลย
น้ำส้มสายชูพอละนี่แหละ แซ่บอยู่แต่ว่ามันหักถามว่าเอาเปรี้ยวบ่มันก็เปรี้ยวกว่านี้ไง เดี๋ยวให้น้ำมูกไปใส่เอาเผื่อเขามีเผื่อเพิ่นมีมะนาว นัวแล้วเนาะ นัวแล้วใช่ไหม
อ๋อ
แผนกชิม ใส่หอมลงนะทุกคน ฟืบ แต่ขนาดกินน่ากินตอนนี้เด้นะบ่เอาเปรี้ยวบ่มักเปรี้ยว
เหรอหนูชอบแบบเปรี้ยวๆแล้วก็หวานนิดนึงแล้วก็เค็มปลาย
หวานเค็ม นี่นะ ใส่เยอะๆ โอ้ย ครั้งแรกเด้อทุกคนที่ลาบหลายปานเนี่ย บ่เคยเฮ็ดเยอะขนาดนี้
ๆอืมหอมมาก
ยังจะลาบงานยังไงลาบแบบมีงานเนาะทุกคนคุณนะ บ่เคยลาบหลายปานนี้จักเทื่อเดะนี่ ไปเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ นะทุกคนบด ไปแล้วบ่ เรียบร้อยเนาะทุกคน พร้อมเสิร์ฟแต่ว่า มื้อนี้สิบ่ได้พากินเนาะทุกคน มีมีไอ้พี่ๆเพิ่นมากินนำบ่กล้าออกสื่อ ก็สิออกมาประมาณนี้เนาะลาบสไตล์ข่อยพร้อมด้วยข้าวเหนียว ฮ้อนๆนะ กับข้าวเช้าอาหารเช้าเช้าของข่อยก็สิบโมงสิบโมงเช้าเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปละจ้าบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า